ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมครับ EP นี้อยู่คอนสวรรค์ครับ กำลังสิมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดใหญ่นะครับให้แทรกเตอร์ L5018 นะครับ รถคันนี้มาแต่ทางสารคามนะครับมาทำงานอยู่ในชัยภูมินะครับอยู่คอนสวรรค์ครับ นี่เป็นน้ำมันนะครับที่เตรียมมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมสิขันกรองเปลี่ยนซะก่อนนะครับ เอาโซ่คลายออกเรียบร้อยครับ กรองเครื่อง กรองโซล่า แล้วก็กรองไฮดรอลิก
น้ำมันเก่าผมบอกใส่แกลลอนไม่ไว้ให้นะครับผมบ่ได้เอากลับ
นี่ครับไฮดรอลิกสีบ่ค่อยดำปานใดนะครับ สีก็สีประมาณนี้ ออกสีน้ำผึ้งจักหน่อย นี่กรองไม้3ลูกนะครับ ขันกรองไฮดรอลิกเข้าไปก่อน เรียบร้อย ล็อกน็อตข้างล่างนะครับ แล้วก็เติมครับ เรียบร้อยแล้วครับ สตาร์ทไล่อากาศออกจากระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เทน้ำมันเก่าขึ้นให้ลูกค้านะครับ ครับผมเรียบร้อยสำหรับภารกิจคันนี้ครับท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับ ตัดผมใหม่แล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องมีความสุขหลายครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ